ค่ะ วันนี้ Nui พาลุยจะพามาหมักหมูทำ เอ่อ ราดหน้านะคะสำหรับวันพรุ่งนี้วันนี้เราจะเตรียมหมูหมักไว้ก่อนนะคะแรกๆเราก็หั่นหมูไว้แล้วนะ นี่หั่นหมูไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ การหมักหมูนะนุชก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะใส่น้ำมันหอยลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วนะคะซอสฝาเขียว นี่นะคะ แล้วก็น้ำมันงา เพื่อให้มีความหอมนะคะ แล้วก็ ใส่แป้งมันนะคะแป้งมันแป้งมันลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปสองฟอง